เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย กษัตริย์ของกัมพูชาเจ้าสีหมุนีเนี่ยได้มีการออกพระราชสารของกษัตริย์ที่ยืนยันอำนาจของฮุนเซนอย่างเป็นทางการระบุนะบอกว่าฮุนเซนมีอำนาจอย่างเป็นทางการในการประสานงานเรื่องความมั่นคงกับนายกฮุนมาเน็ตซึ่งการที่ฮุนเซนได้พระราชอำนาจอย่างเป็นทางการเนี่ย มันก็จะหมายถึงว่าฮุนเซนก็จะคง มีความสะดวกใจมากขึ้นในการใช้อำนาจ คู่กับลูกชายในฐานะนายกรัฐมนตรีมีการตีความนะฮะพี่นาเอามาจากเพจของอาจารย์ประวิน ซึ่งอาจารย์เนี่ยในช่วงเกิดวิกฤตชายแดนต้องบอกว่าอาจารย์เป็นเสียงที่มีเหตุมีผลเสียงหนึ่งนะเนื่องจากอาจารย์ทำเรื่อง อาเซียนมานานโดยเฉพาะกัมพูชาได้ไปคลุกคลีอยู่แล้วก็ ใส่หมวกนักวิชาการเต็มที่แล้วก็พูดอะไรที่เป็นประโยชน์เยอะมากก็ขออนุญาตยกคำพูดของอาจารย์มาในวันนี้นะคะ อาจารย์บอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่กษัตริย์สีหมุนี พระราชทานอำนาจให้กับฮุนเซนเนี่ย มันคือการส่งสัญญาณภายในกัมพูชา ว่า ฮุนเซนยังคงเป็นคนควบคุมเกมด้านความมั่นคงแม้จะสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตาม การมีพระราชสารอย่างเป็นทางการช่วยสร้างความชอบธรรมเชิงกฎหมายและจิตวิทยาให้กับฮุนเซนได้ดำเนินนโยบายความมั่นคงโดยไม่ถูกกล่าวหาว่าแทรกแซงรัฐบาลแล้วต่อการเมืองไทย ผลคืออะไรบ้าง อาจารย์ประวินบอกว่าการพระราชทานอำนาจให้กับฮุนเซนในคราวนี้ จะทำให้เกิดแรงกดดันต่อรัฐบาลไทยโดยเฉพาะด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการทหาร เพราะฝ่ายกัมพูชาชี้ชัด อีกครั้งว่าไทยคือผู้คุกคาม เนื่องจาก ฮุนเซนต้องกระโดดเข้ามาเพื่อใช้ พระราชอำนาจของกษัตริย์ในการเข้ามาเป็นผู้บัญชาการในการทำการรบโดยตรงเพราะฉะนั้นแนวโน้มและความเสี่ยงข้างหน้าคืออะไรอาจารย์ประวินบอกว่า ถ้าเกิดวันที่เจ็ดนะอันนี้พี่นาเติมเองถ้าวันที่เจ็ดไม่มีข้อสรุป ที่นำไปสู่การคลี่คลาย ความขัดแย้งด้านอาวุธตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาสถานการณ์จะยังตึงเครียดต่อไปและฮุนเซนจะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆและ จะกลายเป็นผู้เจรจาแทนฮุนมาเน็ตในบางประเด็น ฝ่ายไทยต้องประเมินบทบาทของฮุนเซนใหม่ไม่ใช่เพียงในฐานะอดีตผู้นำแต่อยู่ในฐานะผู้มีอำนาจจริงด้านความมั่นคงที่ได้รับการรับรองโดยกษัตริย์กัมพูชา